นอกจากที่มันจะแสดงสถานะหน้าโปรไฟล์ของเราแล้วนะครับ มันจะแสดงในส่วนอื่นๆด้วยครับ ให้คุณผู้ชมย้อนไปที่หน้าฟีด Facebook นะครับปึ๊บ หลังจากที่เราย้อนกลับออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มีอะไรเปลี่ยนไปนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมนายตึ๋งหนืดอีกเช่นเคยนะครับ และหลาย ๆ ท่านอาจจะเห็นแล้วนะครับว่าในแอปพลิเคชัน Facebook ของเราในหน้าโปรไฟล์เนี่ยมันมีปุ่มตั้งสถานะขึ้นมาครับ ซึ่งตรงนี้เป็นฟีเจอร์ใหม่ในแอปพลิเคชัน Facebook เวอร์ชันล่าสุดนั่นเองนะครับ เป็นการใส่สถานะเพื่อบอกเพื่อน ๆ ของเราเนี่ยว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่รู้สึกอะไรอยู่ ซึ่งเจ้าสถานะนี้จะแสดงผลอยู่ 24 ชั่วโมง และมันจะหายไปครับสำหรับผมแล้วมันมีข้อดีในหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ อย่างเช่นเวลาที่ผมเดินทางไม่สะดวกติดต่อพูดคุยเนี่ยผมก็สามารถอัปเดตให้เพื่อนได้รู้ก่อนเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผมขับรถหรือว่าอยู่บนเครื่องบินนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้นายตึ๋งหนืดจะมาแนะนำวิธีใช้กันด้วยนะครับก่อนอื่นถ้าคุณผู้ชมยังไม่มีปุ่มสถานะบนหน้าโปรไฟล์ Facebook นะครับให้เราไปทำการอัปเดตแอปพลิเคชัน Facebook ใน Google Play Store เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะครับโดยให้เรากลับออกมาหน้าหลักครับปึ๊บ จากนั้นนะครับไปที่ Play Store ครับปึ๊บพอเราเข้ามาใน Play Store แล้วนะครับ จากนั้นให้เราไปที่โปรไฟล์ของเราที่บริเวณมุมขวาบนนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บพอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราไปที่เมนูแรกเลยครับ จัดการแอปและอุปกรณ์ครับปึ๊บพอเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามีหัวข้ออัปเดตแอปพลิเคชันนะครับ ถ้าเรายังมีแอปพลิเคชันที่ค้างอัปเดตเวอร์ชันปัจจุบันอยู่นะครับ ให้เรากดอัปเดตเลยครับปึ๊บลองเข้าไปดูรายละเอียดนะครับปึ๊บตรงนี้ถ้าของคุณผู้ชมมีแอปพลิเคชัน Facebook รออัปเดตก็รอให้มันอัปเดตจนเสร็จสิ้นนะครับ หลังจากที่เราอัปเดตแอปพลิเคชัน Facebook เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานปุ่มตั้งสถานะกันเลยครับ โดยให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Facebook ครับปึ๊บหลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราครับ จะคลิกที่ 3 ขีด หรือว่าคลิกเข้าไปที่โปรไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะครับปึ๊บหลังจากเข้ามาในโปรไฟล์แล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีปุ่มตั้งสถานะขึ้นมานั่นเองนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บพอเราคลิกเข้ามาในปุ่มสถานะแล้วนะครับ มันก็จะมีแถบให้เราใส่สถานะนั่นเองนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บตรงนี้คุณผู้ชมสามารถใส่ข้อความสถานะเองก็ได้นะครับ หรือว่าจะเลือกแบบอัตโนมัติตรงนี้ก็ได้ อย่างเช่นในที่นี้สมมุติว่าผมกำลังนั่งเครื่องบินเดินทางกลับบ้านนะครับ ผมก็จะใส่ข้อความว่าอยู่บนเครื่องบิน ตอนนี้เราก็ใส่ข้อความสถานะของเราเสร็จแล้วนะครับ จะให้ชัดเจนกว่านั้นเนี่ยนายตึ๋งหนืดแนะนำให้ใส่อีโมจิเข้าไปด้วยนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บอย่างตรงนี้ผมอยู่บนเครื่องบินใช่ไหมครับ ผมก็จะใช้อีโมจิเป็นรูปเครื่องบินนั่นเอง เราสามารถพิมพ์ค้นหาได้เลยครับคำว่าเครื่องบินก็จะเห็นว่ามีอีโมจิเครื่องบินเพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับ เราก็กดเลือกเข้าไปเลยปึ๊บเรียบร้อยครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็เลือกอีโมจิเป็นรูปเครื่องบิน แล้วก็ข้อความสถานะว่าอยู่บนเครื่องบินนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราใส่รายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามากดที่ปุ่มอัปเดตที่อยู่มุมขวาบนนะครับ ปึ๊บหลังจากที่เรารอสักครู่นะครับสถานะของเราก็อัปเดตแล้วครับเห็นไหมครับว่าหน้าโปรไฟล์ของเราเนี่ยมันจะแจ้งว่าอยู่บนเครื่องบินนะครับแล้วก็มีไอคอนอีโมจิเครื่องบินนั่นเองนะครับนอกจากที่มันจะแสดงสถานะหน้าโปรไฟล์ของเราแล้วนะครับมันจะแสดงในส่วนอื่นๆด้วยครับให้คุณผู้ชมย้อนไปที่หน้าฟีด Facebook นะครับปึ๊บหลังจากที่เราย้อนกลับออกมาแล้วนะครับเห็นไหมครับมีอะไรเปลี่ยนไปนะครับตรงวงกลมโปรไฟล์ของเราเนี่ยมันจะมีไอคอนอีโมจิรูปเครื่องบินเล็กๆโชว์อยู่ด้วยนะครับให้เพื่อนเราได้เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นในสถานะทั่วไปหรือว่าสถานะแชทกลุ่มต่างๆนั่นเองนะครับมันก็จะแสดงไอคอนนี้โชว์ให้เพื่อนเราเห็นนั่นเองนะครับและสุดท้ายนะครับกลับมาที่หน้าโปรไฟล์ของเราสมมุติว่าเราเดินทางเสร็จแล้วอยากจะลบสถานะนี้ก่อน 24 ชั่วโมงเนี่ยเราก็สามารถลบได้ครับเราก็กลับเข้าไปที่ปุ่มตั้งสถานะครับปึ๊บพอเราเข้ามาแล้วนะครับให้สังเกตที่ปุ่มขวาบนนะครับก็คือลบออกนั่นเองนะครับเราสามารถกดลบได้เลยครับปึ๊บหลังจากคลิกที่ปุ่มลบออกแล้วนะครับมันก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาครับให้เรายืนยันอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าเราต้องการลบนั่นเองเราก็คลิกที่ปุ่มลบออกได้เลยครับปึ๊บเรียบร้อยครับสถานะอยู่บนเครื่องบินของผมเนี่ยก็จะถูกลบไปนะครับแล้วมันก็จะย้อนกลับมาเป็นสถานะก่อนหน้านี้ที่ผมตั้งนะครับก็คือรู้สึกง่วงนั่นเองนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับฟีเจอร์ใหม่ในแอปพลิเคชัน Facebook ในวันนี้นะครับสำหรับเจ้าปุ่มตั้งสถานะนั่นเองนะครับสุดท้ายนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่คุณผู้ชมได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับนายตึ๋งหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบาย